สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์จะต้องขอกล่าวคำว่าซินเจียอยู่อีกซินนี้ฮวดไช้ซินเนียนควายเลอร์ตรุษจีนปีนี้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข มีความสมหวัง มีความเฮง ความรวย ความปังนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะสำหรับทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะมาทำนายนะคะ ดวงชะตาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะถ้าเรามาดูในเรื่องของ part ส่วนตัวของตัวคุณเองเนาะ คุณได้ Knight of Cups นะคะ คือถ้าเรามาดูในความรู้สึกส่วนตัวของคุณนะช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณ มีความคิดนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเพ้อฝันหรือโรแมนติก นะคะเพ้อฝันที่อาจารย์พูดนี่หมายถึงว่าเพ้อฝันในแนวแบบว่าความรักนะคะ แต่มันเป็นความเพ้อฝันที่มันอยู่ในพื้นฐานของ ความเป็นจริงด้วยนะคะ ไม่ใช่เพ้อฝันแบบล่องลอยวันๆไม่ใช่ แต่หมายถึงว่า ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณโรแมนติกมากขึ้น หรือมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งวันแห่งความรักวาเลนไทน์ก็ไม่แน่นะคะ คือตรงนี้มันอาจจะเป็นอิทธิพลที่ทำให้คุณมีความคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องรักๆใคร่ๆหรือมีเรื่องเกี่ยวกับความ อดอ่อนผ่อนตาม หรือมีความอบอ้อมอารีขึ้นมาอยู่ในใจของคุณก็ได้นะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะ มีความคิดก็คือไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวละนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่า คิดอยู่ตลอดนะคะ คิดในเรื่องของความก้าวหน้า คิดในเรื่องของความ progress นะคะ ในการที่เราจะพัฒนาอย่างไรนะคะนะถ้าเกิดเรามาดูในตัวของเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องการงานนะคะ คือคุณก็จะคิดอยู่ตลอดว่าเอ๊ะคุณจะทำยังไงดีให้ งานตรงนี้เนี่ยมันลุล่วงไปได้ด้วยดี เราจะต้องใช้ วิธีใดนะคะที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ คือช่วงนี้เดือนกุมภาเนี่ยคุณอาจจะใช้สมองเยอะสักนิดนึงนะคะสำหรับคนราศีพฤษภแต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะ ในการที่คุณใช้สมองตรงนี้มันเป็นการใช้สมองอย่าง มีจินตนาการที่ไปในทิศทางที่ดีนะคะ คือคิดแต่ในแง่บวกนะคะ แต่มันอาจจะมีบางแวบๆเข้ามานะคะ เพราะว่านะไพ่เก้าดาบก็ยังอยู่นิดนึงนะคะ บางทีบางแง่บางมุมเนี่ยคุณอาจจะมีแอบจิตตกบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องที่น้อยมากๆนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ เพราะว่า คุณมีความคิดบวก นะมีสิ่งที่มันเป็นเหมือน แรงบันดาลใจ หรือว่าความรู้สึกว่าคุณอยากจะทำนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าในสิ่งที่คุณจะคิดลบนะคะ แต่ตรงเนี้ยมันอาจจะ ปิ๊บเข้ามานิดหนึ่งก็ได้นะคะทำให้คุณอาจจะมีความ หวั่นไหวไปบ้างในบางครั้ง แต่ว่าอาจารย์เชื่อว่าในความเข้มแข็งในความสตรองของคุณเนี่ย มันก็ยังมีความที่ จุดที่คุณคิดในแง่ลบหรือคิดที่มันน้อยหรือว่าไม่ดีเนี่ยมันอาจจะน้อยลงนะคะน้อยกว่านะคะในสิ่งที่คุณคิดบวกนะคะเพราะว่า คุณก็ยังได้ไพ่นะคะ Knight of Cups อยู่แล้วก็ยังได้ไพ่ Page of Wands นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่ทำให้คุณเนี่ย พยายามที่จะคิดในแง่ของอะไรที่มันก้าวหน้านะคะคือ Page of Wands เนี่ยเป็นการที่คุณคิด อยากที่จะพัฒนาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะคือไม่ได้เจริญเติบโตทางร่างกายนะคะคือความเจริญเติบโตทางด้านธุรกิจการงานอาชีพนะคะหรือว่า แม้กระทั่งศักยภาพในตัวของตัวคุณเองก็ได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูในเรื่องของธุรกิจการงานของชาวราศีพฤษภเนี่ย จากเดือนที่แล้วเนี่ยซึ่ง ก็มีความ ไปได้เรื่อยๆอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่แล้วนะคะณเดือนนี้ก็ยังดีอยู่นะคะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ย Page of Wands นะคะถ้าใครที่ทำงานประจำนะคะทำงานประจำเนี่ย ก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณกระตือรือร้นคุณขยันนะคะคุณมุมานะนะคะเพื่อที่จะทำงานที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ยนะคะให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะอย่างที่คุณเนี่ยอยากทำด้วยนะหรือถ้าเกิดว่าใครที่ติดต่อนะคะในช่วงเดือนนี้กุมภาพันธ์เนี่ยถ้าใครติดต่อลูกค้านะคะถ้าคุณมีหน้าที่มี section ที่คุณจะต้องติดต่อลูกค้าโดยตรงเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะคุณจะได้กลุ่มลูกค้าที่ พูดง่ายหรือว่าเข้ามาช่วยเหลือนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณในเรื่องของ ทำให้หน้าที่การงานคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้านะคะในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะคะคนทำธุรกิจเนี่ยช่วงนี้เนี่ย ลูกค้าดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มนะคะของสวยของงามนะคะในเรื่องของร้านกาแฟหรือว่าในเรื่องของ สิ่งที่มันเป็น เครื่องสำอางนะคะหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของน้ำทุกประเภทนะคะขายน้ำ ทำโรงน้ำแข็งนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเรือชิปปิ้งนะคะหรือในเรื่องของ ภาคธุรกิจที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ การขนส่งนะคะช่วงนี้เนี่ยได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะจากลูกค้าหรืออาจจะมีเกณฑ์การที่ว่าจะต้องดีลนะคะหรือว่าติดต่อกับลูกค้ารายใหม่ๆนะคะที่เป็นทั้งชาวไทยก็ได้หรือชาวต่างชาติก็ได้นะคะถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ดีลกับลูกค้าที่เป็นชาติเอเชียนะคะเช่นเป็นต้นว่า เกาหลีจีนญี่ปุ่นนะคะไต้หวันฮ่องกงนะคะคือตรงนี้เราอาจจะไม่ได้ว่าปิดประเทศแล้วอาจจะไม่ได้ เราอาจจะไปไม่ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นการดีลในเรื่องของการ รับสินค้านะคะ import export นะคะช่วงตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะในการที่คุณจะได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆหรือว่ากลุ่มเก่าก็ได้แต่ว่ามีการตอบรับจากลูกค้าที่ค่อนข้างที่จะดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ การที่คุณได้รับความไว้วางใจหรือการตอบรับที่ดีจากลูกค้าตรงนี้มันก็เป็นผลที่ต่อยอดที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะ มีแรงหรือมีไฟนะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะในการที่คุณจะ ทำธุรกิจหรือทำการงานของคุณให้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะคือตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องบอกเลยว่าราศีพฤษภช่วงนี้ก็ แรงเหมือนกันนะคะคือแรงคืออะไร ความที่ ดวงเฮงหรือว่าดวงดีนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจการงานนะคะตรงนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะสำหรับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานนะทีนี้เรามาดูนะคะในเรื่องของตัวเงินกันบ้างล่ะตัวเงินเนี่ยช่วงนี้เนี่ย ก็ยังได้เรื่อยๆอยู่นะคะแต่ว่าถ้าถามอาจารย์มองว่า งานเงินก็จะมาจากงานนะคะเพราะใน Knight of Wands นะคะสิ่งที่คุณ อยากได้หรือที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะการเงินที่คุณตั้งเป้าว่าคุณจะต้องได้เท่านั้นเท่านี้เนี่ย ตอนนี้นะคะมันมีเกณฑ์ที่มันจะได้ตามเกือบจะตามเป้านะคะอาจจะมีหย่อนลงมาสักนิดนึงนะคะมันต้องขึ้นอยู่กับความพยายามแล้วก็ แรงผลักดันในตัวคุณเองด้วยนะคะแต่อาจารย์มองว่าการเงินช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ตามเป้าอย่างที่คาดการไว้นะคะแม้ชาวราศีพฤษภนี่เขายังแรงดีไม่ตกจริงๆนะคะไหนจะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าที่ดีนะคะหรือว่าการทำธุรกิจก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปทางที่ดีนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอาจจะมามีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำในธุรกิจที่อาจารย์บอกไปล่ะคะนะครับเป็นยังไงบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะช่วงนี้ก็ใครทำธุรกิจอย่างอื่นนะคะก็ยังมีผลตอบรับที่ค่อนข้างที่จะได้เรื่อยๆนะคะจากลูกค้านะก็ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรนะคะแต่ก็คือพัฒนาการทำงานของเราหรือว่าธุรกิจของเราเนี่ยให้ดีแค่นั้นเองนะคะทีนี้ การเงินที่เมื่อกี้อาจารย์พูดไปนะคะการเงินอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจแต่ว่าตัวคุณเองก็ยังเหมือนกับ ทำไมมัน ไม่ค่อยพอนะมันน่าจะได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยนะคะตรงนี้เนี่ย ถามว่า มันจะได้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็อยู่ที่คุณละค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณขยันมากนะคะในการวิ่งเต้นติดต่อหรือว่าในการหาลูกค้านะคะบางทีเราก็ต้องใช้ความ เขาเรียกว่า พุ่งเข้าหา วิ่งเข้าชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีอาจจะต้องแบบว่ามีการล็อบบี้การมีการเข้าหาลูกค้าโดยที่ว่า ระยะประชิดนะคะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ถึงเป้าได้นะคะแต่อาจารย์มองว่าการเงินก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะดีเป็นที่น่าพอใจนะคะแต่คุณไม่โลภจนเกินไปเนาะ ทีนี้แล้วก็เรื่องอะไรอีกล่ะไหนจะได้เรื่องของเงินที่ตั้งเป้าไว้นะคะไหนจะได้เรื่องของ โชคนะคะชาวราศีพฤษภนี่ก็เป็นอีกราศีหนึ่งอีกแล้วนะคะที่มีโชคโชคของคุณเนี่ยเกิดจากการที่คุณ ติดต่อหรือที่คุณเนี่ยนะเดินทางหรือว่าไปไหนมาไหนกับเพื่อนๆนะคะหรือพี่น้องก็ได้นะคะพูดง่ายๆว่าโชคจะได้จากพี่ๆน้องๆนะคะหรือเพื่อนฝูงหรืออาจจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จ นะคะบางทีเนี่ยตัวคุณอาจจะต้องวิ่งเต้นหรือว่าอาจจะต้องมีระบบ connection นะคะแต่ระบบ connection ตรงนี้เนี่ยถ้าคุณมีในเรื่องของการระบบเส้นสายหรือระบบการที่ว่าเราใช้คนรู้จักตรงนี้ มันก็จะเป็นการที่ทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยยิ่งประสบความสำเร็จง่ายเข้าไปใหญ่นะคะคือตรงนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าระบบ connection ดีหรือว่าระบบในเรื่องของการที่เรามีเพื่อนนะคะมีคนรู้จักที่ค่อนข้างที่จะดีในการ support สนับสนุนช่วยเหลือคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใดๆก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานหรือว่าในเรื่องของตัวของคุณเองก็ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะเพราะว่าได้ไพ่ The Empress นะคะไปที่ไหนก็มีแต่คนยอมรับมีแต่คน ช่วยเหลือนะคะแล้วก็คนเหล่านั้นเนี่ยเขาเหล่านั้นเนี่ยที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะ มีอำนาจนะคะมี ศักยภาพนะคะมี หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะคะก็พูดง่ายๆว่า ราศีพฤษภช่วงนี้ทำอะไรก็ดีเนาะมีคนช่วยเหลือ วิ่งเต้นอะไรก็สำเร็จนะคะทีนี้เนี่ย เรามาดูนะคะใน part ของ ความรักนะคะความรักของชาวราศีพฤษภช่วงนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันวาเลนไทน์ด้วยเนาะ เดือนนี้เป็นเดือนของตรุษจีนด้วยแล้วก็เดือนของวาเลนไทน์ด้วยทีนี้ความรักของชาวราศีพฤษภนะช่วงนี้เนี่ย มันจะถ้าใครยังโสดนะคะถ้าใครยังโสดอยู่นะช่วงนี้ โอ้ คุณพี่ค่ะคุณแบบ ปังมากคือป๊อปมากนะคะความสัมพันธ์ของคุณหรือว่ากับคนที่คุณเข้ามาเนี่ยคนรอบข้างหรือว่าคนที่คุณสนใจเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าได้ไพ่8ไม้เท้า นะคะได้ไพ่8ไม้เท้าความสัมพันธ์ของคนโสดเนี่ยหรือคนที่กำลังดูเล็งๆกันอยู่หรือว่าแบบกำลังดู ยังไม่ตกลงปรงใจกับใครสักทีหนึ่งเนี่ยช่วงนี้ คุณก็จะมีคนที่เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะจะเต็มสำหรับ ความรักนะคะเพราะว่าเป็นในเรื่องของวันวาเลนไทน์ด้วยนะทีนี้อาจารย์จะมาดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนโสดอะแล้วคนที่เขามีคนเข้ามาเยอะๆเนี่ย คนที่เข้ามาเขาจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะ ได้ไพ่นะคะ Page of Cups นะคะ Page of Cups สำหรับคนโสดนะคะ Page of Cups เนี่ยก็ ก็ต้องบอกเลยว่าคนที่เข้ามานะในช่วงเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่ขยันนะคะทำมาหากินหรือว่าเหมือนตัวเขาเองเนี่ยมีความสามารถพิเศษนะคะมีความสามารถพิเศษเป็นคนเก่งแหละเป็นคนขยันเป็นคนที่ เข้ามาแล้วเหมือนชีวิตคุณก็มีความสุขไปด้วยนะคะแต่เพียงแค่ว่า ตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะนะคะมีวุฒิภาวะหรืออาจจะเด็กกว่าคุณ นะคะเขาว่าได้ Page of Cups นะคะแต่ก็ถือว่าไม่เป็นอะไรที่ เลวร้ายนะคะ Page of Cups เป็นคนน่ารักนะคะเป็นคนใจดีเป็นคน นุ่มนวลนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ประสบความสำเร็จด้วยตัวเองนะคะเขาหรือเธอคนนั้นนะคะแล้วก็อาจจะมีวุฒิภาวะหรือมี วัยวุฒิหรือพูดง่ายๆว่าอาจจะเด็กกว่านะคะเด็กกว่าคุณที่เข้ามาทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยพอเข้ามาแล้วล่ะ เข้ามาแล้วล่ะแล้วความสัมพันธ์นะคะ ขอดูความสัมพันธ์หน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์ของคนโสดที่มีเข้ามาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ โอ้ความสัมพันธ์ก็ได้ Page of Pentacles นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะต้องค่อยๆนะคะค่อยๆพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบนะคะคือ Page of Cups เนี่ยเขาก็จะเป็นคนนุ่มนวลเป็นคนสุภาพนะคะหรือถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายสุภาพแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยนะคะ ขยันตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราได้จับไพ่ of Page of Pentacles แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะก็คือโดยรวมความเกณฑ์ก็คือว่าคนโสดชาวราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์นะคะที่ถ้าเกิดมีคนมารุมล้อมคุณเนี่ยก็หรือว่าคุณมีคนมาจีบคุณนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะตรงนี้แต่ความพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องเป็นไปอย่างช้าๆนะคะไม่ค่อยรีบเท่าไหร่คือช้าแต่ชัวร์นะคะแล้วก็เป็นความรักที่สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้นะแต่ทีนี้อ่ะเรามาดูถ้าเกิดว่าเป็นคน มีคู่นะคะหรือว่าคนแต่งงานแล้วหรือคนมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยนะคะช่วงนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร นะคะ โอเค ไพ่ขึ้นมานะคะก็ได้ Queen of Cups นะคะคนมีคู่ช่วงนี้เนี่ย มันเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเรื่องที่จะต้องคิดเยอะหรือเปล่านะคะหรืออาจจะมีไม่ได้เป็นลักษณะของเรื่องที่มันไม่ดีอย่างเดียวนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า เป็นต้นว่าถ้าเรื่องดีๆเนี่ยอาจจะเป็นมีความคิดนะคะในเรื่องของการที่จะทำโปรเจกต์ร่วมกันนะคะในเรื่องของการที่จะทำมาหากินหรือว่า เราจะคิดอ่านในการที่เราจะประคับประคองชีวิตคู่ของเราให้ไปยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์การที่ว่าคุณอยากจะทำโปรเจกต์อะไรร่วมกันหรือเปล่านะคะหรือในอีกแง่นึงก็คือว่า ความสัมพันธ์ตรงนี้บางทีมันก็อาจจะแบบ คิดเยอะนะคะคิดเยอะคือแบบเหมือนกับคู่คุณอาจจะจุกจิกหรือเปล่าช่วงนี้ขี้งอน หรือว่าแบบเป็นคนที่ไม่ค่อย พูดอะไรก็ไม่ค่อยสบอารมณ์ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขี้หงุดหงิด นะนิดหนึ่งนะคะเพราะได้ Queen of Cups นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาหรือเธอเนี่ยก็ ยังคงนะคะมีความมั่นคงนะคะในความรักในตัวคุณอยู่นะคะแต่เพียงแค่ว่าบางทีช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะคิดอะไรต้องคิดเยอะนะคะมันอาจจะทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาหรือเธอเนี่ยอาจจะ มีความจุกจิกกันไปบ้างหรือว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการกระทบกระทั่งนิดน้อยน้อยอกน้อยใจกันไปบ้างนะคะช่วงนี้ก็ขอให้ อดทนแล้วก็ปรับนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะให้มันอยู่ในทิศทางที่ว่า ประคับประคองกันไปนะคะเพราะว่าถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไพ่ก็ยังขึ้น The World อยู่ นะคะ The World เนี่ยก็คือถ้าใครที่เราพร้อมจะ move on ต่อไปด้วยกันตรงนี้ได้เนี่ยนะคะผ่านช่วงเวลาที่เราคิดเยอะที่เราคิดจุกจิกหรือว่าอาจจะมีปัญหาน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นนะ ผ่านไปได้เนี่ยช่วงนี้เนี่ย ได้ The World The World ก็หมายความว่าชีวิตคู่นะคะหรือชีวิตที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขเนี่ยก็ยังรอคุณอยู่นะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่ว่า ถ้าเราผ่านในช่วงนี้ไปได้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่แน่หรอกอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานหรือว่าคนที่ยังไม่ได้ แต่งงานเป็นตัวเป็นตนเนี่ย อาจจะมีนะคะเซอร์ไพรส์การขอแต่งงาน จากแฟนคุณก็เป็นได้นะคะหรือไม่ก็ตัวคุณก็ขอเองเลยนะคะถ้าคุณ เป็นผู้ชายหรือว่าอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะขอแฟนแต่งงานเองเลยนะคะเพราะว่าได้ The World นะคะซึ่งมันเป็นไพ่ความรักที่ค่อนข้างที่จะ complete ที่สุดค่อนข้างที่จะดีที่สุดนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมีการกระทบกระทั่งไปบ้างนะคะจุกจิกไปบ้างน้อยอกน้อยใจกันบ้างนะคะช่วงนี้ของขวัญของฝาก นะคะสำหรับคนที่ มีคู่ครองแล้วเนี่ย มาแน่ นะคะ The World นะคะก็เป็นของขวัญของฝากหรือของอะไรที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้มาก่อนนะคะจะมีเซอร์ไพรส์จากแฟนนะคะก็ขอให้ ชาวราศีพฤษภนะผ่านช่วงตรงนี้ไปให้ได้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ อ่ะทีนี้ จากเรื่องของความรักแล้วนะคะเรามาดูในเรื่องของ โชคลาภ ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกไปนะคะโชคลาภเนี่ยอาจารย์จะแนะนิดนึงนะคะในคลิปนี้คือแนะในเรื่องที่ว่า เราตรุษจีนเนาะช่วงเดือนนี้เราจะ ราศีเราเนี่ยดวงเราเนี่ย ไปไหว้พระองค์ไหนหรือไหว้เทพเจ้าองค์ไหนจะดีนะคะคือสำหรับคนราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์แนะนำนะคะให้อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะอาจารย์ก็แนะนำตามหน้าไพ่แล้วก็ ขอให้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของความเป็นสิริมงคลกับชีวิตเรานะคะคือ ชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะแนะนำให้ไปไหว้นะคะเทพเจ้าหรือว่า เทพนางฟ้าหรือองค์ไหนก็แล้วแต่ที่เป็นผู้หญิง นะคะก็คือเทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงนั่นแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะถ้าเป็น ตรุษจีนก็แนวจีนๆก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะแล้วก็ เจ้าแม่ทับทิมก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดจะเป็นสายแขกนะคะสายอินเดียเนี่ยก็เป็นพระแม่ลักษมีหรือพระแม่อุมาเทวีนะคะช่วงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภ ไหว้ เทพเจ้าที่เป็นผู้หญิงนะคะจะ เหมือนกับว่าทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นนะคะก็คือเป็นการเสริมสิริมงคลให้ชีวิตคุณนะคะแล้วก็อย่างที่อาจารย์พูดไปโชคลาภเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะเกิดจาก เพื่อนหรือพี่น้องนะคะที่นำโชคลาภมาให้เรานะคะตรงนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภก็ยังเป็นราศีอีกสีหนึ่งนะคะที่มีเกณฑ์มีโชคมีลาภ เหมือนกันนะคะ จากเรื่องของโชคลาภไปแล้วนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ อุปสรรคหรือว่าในเรื่องของอุบัติเหตุมีไหมนะคะสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะชาวราศีพฤษภช่วงนี้เนี่ย จริงๆแล้วตามหน้าไพ่เนี่ยไม่ค่อยได้มีอะไรนะคะน่ากลัวในเรื่องของ สุขภาพหรือความการบาดเจ็บนะคะแต่ว่ามันก็จะมีนิดหนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงนะคะก็คือไพ่เก้าดาบขึ้นนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของโมดส่วนตัวนะคะความเครียดวิตกกังวลหรือว่าช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นคนที่ต้องใช้จินตนาการค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่า คิดมากนั่นแหละนะคะคิดไปเรื่อยเลยนะคะทั้งเรื่องดีๆทั้งเรื่องที่มันหวานชื่นโรแมนติกหรือว่าในเรื่องของการคิด ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะที่อาจารย์พูดไปทีนี้เนี่ยมันก็จะอาจจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องของ นอนไม่ค่อยหลับนะคะหรือว่า แบบหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะช่วงนี้อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ชาวราศีพฤษภไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้อง คิดเยอะไปนะคะคือนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ให้เพียงพอนะคะแล้วก็ ถ้ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ ตอนนี้เราอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ของมีคมนะคะพวกมีดบาดหรือว่าเรื่องของตะปู ระวังเรื่องของของมีคมทั้งหลายค่ะนะคะ ชาวราศีพฤษภนี้ก็ต้องระมัดระวังแค่เรื่องตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูต่อไปนี้เราจะมาดูไพ่หน้ารวมไพ่สรุปนะคะของชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ Ace of Cups นะคะซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะไพ่ใบนี้เนี่ย อาจจะมองในเรื่องของโชคลาภนะคะอั่งเปามาไหมอั่งเปามานะคะ Ace of Cups นะคะเป็นไพ่แห่งโชคลาภที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะใครที่ ตั้งหน้าตั้งตารอในเรื่องของโชคลาภไม่ว่าเรื่องของอั่งเปาเรื่องของโบนัสเรื่องของเงินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเงิน ที่ได้มาเนี่ยโชคลาภเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาราศีพฤษภหรือลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อย่างที่อาจารย์เคยเรียนแจ้งค่ะสิ่งที่อาจารย์ทำนายเนี่ยอาจจะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งยังไงขอให้ทุกๆท่านนะคะใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็เลือกรับแต่สิ่งที่ดีๆนำไปปฏิบัติใช้กันนะคะ ยังไง ก่อนจบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการผลิตคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ต้องขอลาไปก่อนซินเจียอยู่อีซินนี้ก็ใช้เฮงๆรวยๆกันทุกคนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ